สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Facebook เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราครับจะมา ไหว้หรือว่าแซนโดนตาที่ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับ อ่า เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับอ่าร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับอ่าตรงนี้เราก็เป็นอีกร้านหนึ่งของเราที่ อยู่ในเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับเราก็จะมาทำพิธีไหว้แซนโดนตากันครับ อ่ะ มาจุดธูปแต่ละคนมา จุดธูปไหว้ครับอ่า ไหว้เลยใช่ไหม ธูปคนละดอกก่อนแล้ว มาจุดธูปคนละดอกคนละดอกไหว้ เรียกไหว้โดนตา ไหว้ตายายที่ปกปักรักษาอยู่นะ อ่าบ้านหลังนี้เนาะที่ทำมาหากินพวกเรา ขอให้เรียกลูกค้าอ่าเรียกแขกครับผม เรียกแขกเรียกลูกค้ามา อ่านี่ฮะก็ อธิษฐานเอาละกันอยากได้อะไรครับผมเนาะ ขายจนไม่เหลือข้าวครับวันนี้ <laughs> ขายดีเทน้ำเทท่าครับเนาะ ขายดีเหลือเกินช่วงนี้ขายดีครับขายจนข้าวหมดสต็อกเลยครับอ่ายิ่งวันนี้เป็นวันหยุดโรงสีไม่ได้ส่งข้าวให้เราครับ เราก็ขาย ขายดีครับผมเนาะ มาเดี๋ยวมาปักเดี๋ยวถ่ายถือให้หน่อย อ่าเดี๋ยวก็จะเทครับเนาะ อ่ะเปิดน้ำก่อนเปิดเปิดเหล้าก่อนนะเปิดเปิดเบียร์คนนึง อ่าเปิดเบียร์ให้หน่อยพี่พงษ์เปิดเหล้า จะได้แก้เดี๋ยวจะได้แก้ถอน
อันนี้ไปเช็คเมื่อกี้ นี่นี่
อ่าก็ พิธีเรียบง่ายครับพิธีง่ายๆครับ อ่าก็ รินน้ำก่อนเนาะอ่ามีแก้วหนึ่งใส่น้ำอ่าแล้วก็แก้วหนึ่งก็ใส่เบียร์อ่าใส่เหล้า ใส่น้ำส้มครับอ่า ที่จริงต้องเป็นหน้าที่ของผมแต่ว่าผมเป็นคนถ่ายครับเนาะ ผมเป็นเจ้าของอ่าคลิปครับเลยต้องคุยเองอ่าอธิบายไปด้วยครับเนาะเผื่อบางท่านไม่เคยได้รู้เนาะอันนี้แบบง่ายๆครับเนาะแบบที่เราไหว้ใน บ้านเราครับไหว้ตายายที่สิ่งสถิตหรืออ่าเจ้าที่เจ้าทางนะ ที่ปกปักรักษาพวกเราที่อยู่สิ่งสถิตอยู่ตรงนี้ครับผมเนาะเนี่ยชุมชนเขมรหรือชาวเขมรเขานับถืออย่างนี้ครับผมเนาะอ่าพวกเรานับถือแบบนี้อ่าไม่เสียหายครับนับถือไม่เสียหายไม่ได้ไปกินเหล้าเมายาอะไรกันหรือว่าไปทำผิดกฎหมายครับนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่เสียหายครับผมเนาะนะฮะเป็นเรื่องที่ดีครับ ทำให้จิตใจเรามีที่ยึดมั่นยึดติดครับเนาะฮะพูดผิดพูดถูกกันไม่รู้กันมั่วไปหมดครับนะเอาเนี่ยพี่น้อง อ่ะมาถือให้หน่อยถือไปถึงคิวผมแล้วครับ วันนี้ก็แต่งตัวไม่ไม่สุภาพครับขออภัย อ่าผักตรงนี้อะไรเนาะผักต้มอ่าตายาย มามา
เทน้ำด้วย
นะ คุณตาคุณยายเด้อกินน้ำนี่ลูกหลานเอาน้ำสะอาดมาให้แล้วอ่าตายายอันนี้ลีโอครับผมเราใช้ลีโอนะครับให้ตายายกินลีโอเด้อกินลีโอ ลูกหลานอ่ะ เนี่ยลูกหลานไหว้ตายายแล้วถึงวันที่อ่าวันเวียนบรรจบมาถึงที่แล้วถึงวันอ่าถึงวันที่ตายายต้องออกมาเนาะเนี่ยอันนี้
สุรา
สุราขาวครับอุ้ยน้ำลายไหลสอเลยครับพี่น้องโอ้ยตายายลูกหลานจะกินต่อลูกหลานค่อยรับเอาเนาะ ลูกหลานค่อยรับทีหลังให้ตายายได้ รับประทานก่อน ลูกหลานค่อยเอามีน้ำแดงอ้าว มีขนมนมเนยครับมีข้าวมีไก่เนี่ยแล้วก็กระยาศาสตร์ครับเนี่ยกระยาศาสตร์ที่ต้องมีครับผมเนาะผลไม้รากไม้ครับของขาวของหวานอ่าต่อไปเดี๋ยวพนักงานเข้าต่อมามาพร้อมกันสามคนเลยนะมา อ่าวันนี้พนักงานอยู่ไม่ครบอ่ามาจุดธูปเลย
คนละดอกเลยเด้อแล้วก็เท
คนละดอกคนละดอกนะ มีแต่คนไทยทางซ้ายเนี่ยคนนครสวรรค์อ่าทางขวาเสื้อดำเป็นคนสุพรรณตรงกลางเป็นคนสุรินทร์ครับ โอ้พี่น้องครับลูกน้องครับแต่ละคนนี่รวมกันนี่ร้อยห้าสิบปีครับผม อ่ายอกครับยอกนะ เราทำให้มีความสุขตายายจะได้ยิ้มนะ ตายายจะได้สนุกกับพวกเรา ตายายจะมีความสุขนะ นะบอกกล่าวตายายไปให้ร้านพวกเราเจริญรุ่งเรืองเนาะนะ อ่า บ้านเราก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่ปกปักรักษาพวกเรานะ อันนี้ถ้าสิ่งใดที่กล่าวออกไปแล้วพูดไม่ถูกนะคือท่านที่รู้เราพูดผิดพูดถูกก็ขออนุญาตคอมเมนต์ให้ความรู้พวกเราได้ครับอ่ะปักเลยตรงไหนปักเลยปักไก่อยากกินไก่ปักไก่เด้ออยากกินข้าวปักข้าวอ่า พี่ผมอยากกินเหล้าปักเหล้าไม่ได้นะ ไม่ได้นะปักเหล้าไม่ได้นะวางตรงไหนก็ได้อย่าปักเหล้าไม่เอา อ่านี่ครับทุกคนก็พนักงานพวกเราอ่าทุกคนก็ปักอ่าเทน้ำเทท่าเทให้ตาให้ยายอ่ะเทตายาย อ่าเบาๆเทตายายเทรินให้ตาให้ยาย อ่าช่วยกันครับผมเนาะ วันนี้พวกเราทำพิธีร่วมกัน อ่าไม่เป็นไรไทยเททุกคน ไม่ได้ใจร้อนไม่ต้อง อ่าได้หมดก็อ่าไม่เป็นไร เทครับช่วยกันเท เนี่ย ช่วยกันเทครับผมเอาอะไรนะ เนี่ย อ่าเหล้าขาวน้ำลายไหลหรือเปล่านั่น ให้ตายายท่านกินก่อน อ่าค่อยถึงเราอ่า ชอบอันไหนเอาอันนั้น เนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ตายายอิ่มก่อนอ่าตอนนี้เราก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงครับให้ตายายได้กินให้อิ่มน้ำสำราญมากินเหล้ากินเบียร์กินไก่กินข้าวของหวานของคาวนะขนมนมเนยข้าวตอกอ่ากระยาศาสตร์อ่าแอปเปิ้ลเอ้ยใช่แอปเปิ้ลขออภัยครับพูดผิดครับ องุ่นครับผมองุ่นแล้วก็มีกล้วยหอมเนี่ย มีเหล้าขาวน้ำแดงเบียร์ลีโอเนาะออกชื่อได้ครับเนาะเรามีน้ำพี่ผมเทยังอ่ะพี่ผมเทไป อ่าพี่ผมต้องเทด้วยอ่ะมีส้มมีขนมโอ้ยมีขนมนมเนย มีทุกๆอย่างครับผมนะฮะจัดเตรียมมาให้คุณตาคุณยายอ่ะเรียกว่าคุณตาคุณยายแล้วกันเนาะ อ่าเจ้าที่เจ้าทางอ่า ปกปักรักษาลูกหลานขอให้หลานค้าขายร่ำรวยเทน้ำเทท่าขายดีๆเฮงๆนะเนาะเฮงๆนี่ภาษาเขมรนะครับภาษาจีนนะครับผมเนาะไปใช้ด้วยกันได้ครับตายายสมัยใหม่แล้วอ่ะ พวกเราก็ขอแค่ว่าระลึกถึงท่านเนาะระลึกถึงท่านระลึกถึงบรรพบุรุษระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอ่าตรงนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับเนาะลูกหลานก็ได้ทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมา อ่าของบรรพบุรุษที่อ่าเนาะทำกันมา หลายอายุเรียกว่าหลาย ชั่วอายุคนมาแล้วครับเนาะตั้งแต่นมแต่นานมาตั้งนานนะครับเนาะพวกเราก็ไม่เคยทิ้งครับถึงทุกวันนี้อยู่สมัยออนไลน์ฮะ เอฟ ซี หรือแฟนเพจที่อยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหลายๆที่ครับที่ได้ดูพวกเราก็เห็นบรรยากาศครับอันนี้เห็นบรรยากาศเล็กๆผมจะไปทำคลิปให้เห็นที่ศาลหลักเมืองศรีลงจางวางหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้เห็นครับจะได้เห็นไปพร้อมๆกันครับผมเนาะอ่ะเติมตายายน้อยเติมให้ล้นเลยอ้าวตายายนี่เบียร์ลีโอ้ยหอมกลิ่นเลยครับคนถ่ายน้ำลายไหลเลยครับผม เป็นตาแซ่บครับตัวเนี้ย เราสามสิบห้าดีกรีเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อ่าใส่ล้นเลยอ่าพอละใส่อย่างนั้นแหละโอ้เนาะตายายมารับมา ของลูกหลานที่ถวายท่านนะครับมากินมารับเนาะ มาดื่มให้อร่อยกินอิ่มแล้วก็ดื่มอิ่มหมีพีมัน วันนี้พวกเราก็นะฮะทำตาม หน้าที่เรียกว่าหน้าที่ดีกว่าครับเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติอ่าเป็นจิตสำนึกที่ต้องมีอ่า ต้องรู้ต้องทำตามวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาครับผมเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทางช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์แล้วก็แฟนเพจ Facebook เสี่ยสุรัตน์ครับให้กำลังใจกันมาเยอะๆครับผมเนาะจะได้ทำคลิปให้เห็นบรรยากาศเรื่อยๆครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ